สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆวันนี้ชวนมากินขนมจีนน้ำยาปลาทูนะคะน้ำยาใต้ค่ะน่ากินไหมคะเข้มขนมากเลยค่ะขนมจีนพร้อมผักพร้อมนะคะเพื่อนผักก็จะมีเอ,อ่อ โซงอกกับขนุนต้มนะคะเ่อันนี้ก็จะเป็นขนุนขนุนกระป๋องนะคะเป็นขนุนก่อนต้มนะคะเพื่อนนี่ค่ะเพื่อนๆราดเสร็จเรียบร้อยนะคะน่ากินไหมคะอร่อยมากะเ่